สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันกับ Autobahn Trading นะครับที่อยู่ตรงหน้านี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าคันนี้มาขายกับเราเรียบร้อยแล้วผม คันนี้ก็คือ BYD Seal นะครับก็คือตัว Performance เลยตัว สามจุดแปด วินั่นเอง บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดของ BYD นะครับตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากๆสำหรับรถไฟฟ้าตอนนี้นะครับอันนี้คือไฟฟ้าร้อยนะครับไม่ต้องเติมน้ำมันอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผมโอเคไฮไลท์ของคันนี้นะครับบอกเลยว่าแต่งไปเกือบล้านแล้วก็นะครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดของแต่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับมีตัวเขาเรียกว่าเป็นงานคาร์บอนนะครับรอบคันนะครับก็จะมีลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างดิฟหลังสปอยเลอร์นะครับแล้วก็มีกระจกข้างแล้วก็แก้มข้างด้วยนะครับผมก็คือเป็นคาร์บอนแบบ full set นะครับพร้อมกับฟิล์มใสกันรอยแบบแบบด้านนะครับผมอันนี้ตัว สองร้อย ไมครอนก็คือหนาแล้วก็ป้องกันได้ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ยังไม่พอนะครับคือของแต่งเขาเยอะจริงๆอย่างด้านข้างนะครับผมคันนี้เลือกเป็นล้อ BC Forged นะครับขอบ ยี่สิบ รัดด้วยยางโยโกนะครับผมพร้อมด้วยระบบเบรกนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเบรกคันนี้สวยมากสีแดงแป๊ดเขียนว่า Brembo นะครับผมก็คือเป็นเบรกหน้าหลังนะครับตัว หก pot หลัง สี่ pot นะครับจาน สามแปดศูนย์ ทั้งคู่ยังไม่พอนะครับผมยังต่อด้วยโช้คนะครับคันนี้มีช่วงล่างนะครับเป็นตัว RSR นะครับของประเทศญี่ปุ่นตัว Best I นะครับผมพร้อมด้านล่างนะครับมีตัว underguard เรียบร้อยแล้วก็คือตัว underguard นะครับก็คือเอาไว้สำหรับป้องกันนะครับพวกเศษหินต่างๆทั่วแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็มีกล้องแท้นะครับผมอยู่ในรถกล้องแท้ BYD นะครับพร้อมกับฟิล์มกรองแสงนะครับของโซลาร์การ์ดและก็ยังมีนะครับเครื่องเสียง Helix ยี่ห้อ Helix นะครับจากเยอรมันนะครับเป็นแบรนด์ high-end คือชุดใหญ่จัดเต็มนะครับแสนกว่าบาทอยู่ในรถคันนี้เรียบร้อยแล้ว ฟังเสียงสบายๆคลอคลอแบบเพลินๆนะครับแบบรถไฟฟ้านะครับผมโอเคได้รถคันนี้มานะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมคันนี้ก็คือจัดเต็มเรียบร้อยแล้วพร้อมขับออกไปหล่อได้เลยสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะครับรีบจับจองกันเข้ามาครับราคาเนี่ยอย่าไปเซอร์ไพรส์กันในคลิปหรือในเพจนะครับรีบจับจองมาเลยเลยครับโอเคก็เดี๋ยวขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับก็เป็น Autobahn นะครับทั้งใน Facebook Instagram นะครับ YouTube Channel ก็เป็น Autobahn เว้นวรรค Thailand นะครับหรือว่าใครอยากดูรถที่สดใหม่เข้ามาตอนนี้เลยทันทีก็เข้ามาที่ Autobahn เว้นวรรค Trading ได้เลยนะครับผมก็จะมีรถให้เลือกชมมากมายนะครับราคาเราๆแน่นอนอันนี้รับประกันนะครับผมโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราเจอกันคันหน้าครับผมสวัสดีครับ